ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยภูมิ หัวหน้าทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดี วันนักข่าววันที่ 5 มีนาคม 2567 นะครับ ขอขอบคุณนะครับสมาคมนักข่าวสื่อมวลชนจังหวัดชัยภูมิ ท่านนายกสมาคม และคณะกรรมการ ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ มอบรางวัลอันทรงเกียรติ ให้กับผม นายทรงวุฒิเพชรล้ำศูนย์ข่าวภูเขียว นะครับ เป็นรางวัลนักข่าว หน้าใหม่ดาวรุ่งประจำปี 2567 ยินดีครับที่ได้ ร่วมงานกับพี่น้องสื่อทุกท่าน ของสมาคมนักข่าวสื่อมวลชนจังหวัดชัยภูมิ ในตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ผมมีความประทับใจนะครับ นักข่าว ของสมาคมทุกท่าน น่ารักเป็นกันเอง ให้การปรึกษาหารือ ได้ตลอดเวลา และก็ ตัวผมจะทำหน้าที่ ด้านสื่อมวลชนที่ดี เต็มกำลังความสามารถเพื่อพี่น้องประชาชนและเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านที่มีความทุกข์ร้อน ร้องทุกข์ เท่าที่ ตัวกระผมจะทำได้ต่อไปขอขอบคุณครับขอบคุณครับ